สองสาม สวัสดีครับ อันนี้คือจ๋อแห่งวัดหนองยาวใต้ในท่านอนอันที่สุดแปลกประหลาดนะไม่เหมือนใครนี่คือหลวงพ่อจ๋อวัดหนองยาวใต้นะขอเรียนเชิญเจริญพรบรรดาญาติโยมมาร่วมให้อาหารเจ้าจ๋อ <laughs> มานวดให้มันนี่นวดไข่แล้วมาจับไข่คนเดียวมาจับไข่นี่นี่ไข่ใหญ่ๆดูท่านอนไม่เหมือนใครคนเดียวมีที่นี่ที่เดียววัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ลูบไข่
นะจ๋อเนาะ นะ นอนสบายสบาย นี่ ให้เรานวดให้เกาให้คุณโยม เอามือจับเท้าเอาไว้แน่แน่นอนจริงๆนะท่านประธานจ๋อของเราเนี่ยสามารถมาจับไข่ได้คนเดียวนะลูบไข่จับไข่จับหางจับหัวได้หมดเลยนะ อาจจะไม่ดื้อนะแต่มีมีเขี้ยวอยู่เล็กๆอยู่สองเขี้ยวอยู่ <laughs> ใช่ไหมจ๋ออืมมันน่าหอมแก้มจังเลย
หอมเลย
<laughs> อยากให้แม็กหอมแก้มเนาะ
อืม หอมไหม
ว่าไงซาร่า <laughs> จ๋อจ๋อมันเคี่ยวมันเคี่ยวมันเคี่ยวไข่มานี่ไข่ไข่ใหญ่ๆนี่ ไข่ใหญ่ๆใช่ไหมทำไมถึงมีไข่ใหญ่ขนาดนี้และท่านอนนี่ท่านได้มาแต่ใดมาอันนี้ไข่ทำไมมันใหญ่จังเอาไว้ทำอะไรเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะจ๊ะ